สวัสดีครับผมรังสรรค์นะครับฝ่ายขายบริษัท OCR วันนี้ผมจะมาทำการส่งมอบรถบดอัดสั่นสะเทือนนะฮะน้ำหนัก สิบ ตันนะฮะ XCMG รุ่น XS หนึ่งหนึ่งสาม
She's a certified who no time for love, no time for
ขับเคลื่อนสองเพลานะฮะมีดำได
Can't stick around for too long. Cops on my trail, gotta hurry home. No time for love, no time for wine.
ด้านนี้มีลูกยางทั้งหมดหกลูกนะฮะหกแกนแกนละหนึ่งลูกนะฮะ ตรงนี้ก็เป็นปั๊มสั่นนะฮะ
Cops on my trail, gotta hurry home.
ด้านขวานะฮะเป็นปั๊มสั่นมีลูกยางทั้งหมดสี่ลูกทั้งซ้ายทั้งขวารวมกันนะฮะซ้ายหกขวาสี่นะฮะรวมทั้งหมดเป็นสิบลูก
You might wake up with
รถรุ่นนี้นะฮะเครื่องยนต์คัมมินหนึ่งร้อยยี่สิบห้าแรงม้า
She's on the run and you'll never find.
ขนาดยางก็มาตรฐานนะ ยี่สิบสามจุดหนึ่งขอบยี่สิบหก จะจำหน่ายโดยบริษัท OCR นะครับ เดี๋ยวไปดูห้องเก๋งกันนะฮะ
For too long, cops on my trail, gotta hurry home. No time for love, no time for wine. Give me a cigarette now, ain't that nice? Can't stick around for too long. Cops on my trail, gotta hurry home. Cops on my trail, gotta hurry home.